เมื่อนานมาแล้วนะครับ ผมเคยทำเอ่อคลิปเกี่ยวกับตัวหัวเชื้อ furio S Ultra นะครับ ก็ตอนนี้ผมได้ซื้ออีกรุ่นหนึ่งมาทดลองนะครับ ก็คือ furio G Ultra นะครับ ขวดม่วงนะครับ เพราะว่าผมไปเติมน้ำมันที่ปั๊มบางจากแล้วเขามีโปรโมชั่น สอง กระป๋อง หนึ่งร้อย บาทนะครับ ก็เลยลองเอามาเติมหน่อย แล้วก็ถามกับพนักงานเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าสามารถเติมกับรถมอเตอร์ไซค์ได้หรือเปล่า เขาบอกว่าสามารถเติมได้นะครับ โอเค เดี๋ยว ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูคลิปตัวเก่าของผมนะครับ ตัว furio S Ultra นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผม มาหาข้อมูลก่อนว่าไอตัว ก่อนนั้นเนี่ยมันมี คุณสมบัติอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ไอตัว ที่ผมกำลังจะเติมเนี่ยมีคุณสมบัติอะไรบ้างนะครับ ก็มาเริ่มดูกันเลยนะครับ ตัว S Ultra เนี่ยเขาเขียนไว้ว่าเทคโนโลยีหัวเชื้อสำหรับน้ำมัน มอเตอร์ไซค์นะครับ ประกอบด้วยสารชะล้างทำความสะอาดห้องเผาไหม้ระดับเข้มข้น เพื่อให้การทำงานเครื่องยนต์เต็มประสิทธิภาพนะครับทำให้รถมอเตอร์ไซค์ที่เติม furio S Ultra มีคุณสมบัติดังนี้ ช่วยทำความสะอาดระบบน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ป้องกันและลดการสะสมของคราบสกปรกให้เครื่องยนต์เหมือนใหม่ คืนประสิทธิภาพกำลังอัตราเร่ง ป้องกันสนิม ยืดอายุเครื่องยนต์ ช่วยประหยัดน้ำมันนะครับ ช่วยให้เกิดการเผาไหม้ที่สมบูรณ์และสตาร์ทเครื่องยนต์ติดง่าย เดินเรียบ การใช้งานนะครับ เหมาะสำหรับมอเตอร์ไซค์ สอง จังหวะและ สี่ จังหวะทุกรุ่น ที่ใช้เติมน้ำมันเบนซินและน้ำมันแก๊สโซฮอล์เติมหัวเชื้อน้ำมันมอเตอร์ไซค์หนึ่งกระป๋องต่อน้ำมันเบนซินหรือแก๊สโซฮอล์ห้าลิตรนะครับ อันนี้ก็คือตัวเก่าที่ผมเคยเติมไปนะครับ ก็ผมยังใช้ทุกเดือนนะครับ เดือนละกระป๋อง ก็ตอนนี้อยากลองอัพมาเป็นตัวนี้นะครับ เห็นกระป๋องมันสวยดีนะครับ นี่นะครับ ก็หนึ่งกระป๋องมีปริมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรนะครับ มาเรามาอ่านข้อมูลตัวนี้กันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ว่าต่างกันหรือเปล่า หัวเชื้อน้ำมันเบนซินประกอบด้วยสารชะล้างทำความสะอาดหัวฉีด Clean Up คุณภาพสูงเหมาะสำหรับการเติมผสมในน้ำมันเชื้อเพลิงเบนซินและแก๊สโซฮอล์ในรถยนต์ที่เป็นระบบหัวฉีดแบบ จี ดี ไอ และ พี เอฟ ไอ นะครับ พร้อมสารลดแรงเสียดทานสูตรพิเศษ Friction Modifier ช่วยทำให้รถยนต์มีอัตราเร่งและกำลังดีขึ้น ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ช่วยทำความสะอาดเครื่องยนต์และหัวฉีดตั้งแต่ถังแรกของการใช้งาน ช่วยทำความสะอาดห้องเผาไหม้และวาล์วไอดีอย่างสมบูรณ์ ช่วยปกป้องเครื่องยนต์ให้เหมือนใหม่อยู่เสมอ ช่วยให้การเผาไหม้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ส่งผลให้กำลังและอัตราเร่งดีขึ้น เขาเขียนมาไว้อย่างนี้นะครับ ก็การใช้งานนะครับ เติม furio G Ultra หนึ่งกระป๋องต่อน้ำมันเชื้อเพลิง สี่สิบ ลิตรนะครับ เหมาะสำหรับเครื่องยนต์เบนซินทุกประเภททั้งรุ่นเก่าจนถึงรุ่นปัจจุบัน สามารถเติมลงในเครื่องยนต์ที่มีระบบหัวฉีด Direct Injection จี ดี ไอ และ พี เอฟ ไอ นะครับ ใช้ได้สำหรับรถยนต์ที่ใช้น้ำมันเบนซินและแก๊สโซฮอล์ตั้งแต่ อี สิบ อี ยี่สิบ จนถึง อี แปดสิบห้า นะครับ สามารถเติมลงในจักรยานยนต์ขนาดใหญ่และสมรรถนะสูงอย่าง Big Bike นะครับ ก็ของผมเป็น เอ็น แม็กซ์ นะครับ ของผม น้ำมันเต็มถังเนี่ย เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ ต้องเอาตรงตรงนี้นะครับ เอ่อหนึ่งกระป๋องต่อน้ำมัน สี่สิบ ลิตรเนี่ยหนึ่งกระป๋องมี หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร ก็เอามาหาร หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลต่อ สี่สิบ ก็เอาต้องมาไล่หารไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวลองไล่หารดูนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครึ่งหนึ่งก็ หกสิบ นี่ก็ ยี่สิบ ลดลงมาก็เป็น สามสิบ สามสิบสิ สามสิบ ทับ สิบ สามสิบ ก็เป็น สิบห้า ทับ ห้า โอเค ต่อไปก็ครึ่งหนึ่งของ สิบห้า สิบห้า หาร สอง เจ็ดจุดห้า ต่อ สองจุดห้า ลิตร แล้วก็ครึ่งหนึ่งของ เจ็ดจุดห้า สอง สามจุดเจ็ดห้า ต่อ สองจุดห้า ก็คือ หนึ่งจุดสองห้า นะครับ หนึ่งจุดสองห้า ก็นี่นะครับ น้ำมันของผมประมาณ เจ็ด ลิตร ก็ต้องเติมประมาณ สิบห้า มิลลิลิตรนะครับ นี่นะครับ น้ำมัน ห้า ลิตร ขึ้นมาอีก สอง ก็น่าจะเติมสักประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด มิลลิลิตร มิลลิลิตร ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ว่าไอหัวเชื้อเนี่ย พอหลังจากเราเติมไปแล้วเนี่ย มันจะให้ความรู้สึกกับเรายังไงบ้างนะครับ โอเค เราไปเจอกันเลยนะครับ
เดี๋ยวนี้ จะลองเติมนะครับ อันนี้ผมมี syringe syringe ของผมเนี่ยมัน ดูดหนึ่งครั้งก็คือหนึ่งมิลลิลิตรนะครับ ก็เลยทำผมจะเติมทั้งหมดประมาณสิบเจ็ดมิลลิลิตร ผมก็เลยต้องดูดไอ้ syringe เนี่ยสิบเจ็ดครั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเริ่มเติมเลยนะครับ พอเปิดฝามาก็จะ นี่นะครับ จะมี จุกน้ำปลาอยู่ข้างในนะครับ ให้ดึงออกนะครับ ผมเติมมาเต็มเลยนะครับ เจ็ดจุดหนึ่ง ผมก็ให้ที่ปั๊มเขาเติม สีน้ำมันก็จะเหลืองๆนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการดูดแล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะต้องดูดอีกประมาณสิบเจ็ดครั้งนะครับ เดี๋ยวผมขอข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำการเติมเข้าไป จนครบสิบเจ็ดมิลลิลิตรแล้วนะครับ แล้วก็ทีนี้ก็มาปิดฝา นะครับ แล้วก็เขย่านิดหน่อย ให้มันผสมกันนะครับ โอเคครับ แล้วทีนี้ก็ไป รัน วิ่งได้เลยนะครับ ให้ตัว หัวเชื้อที่เราผสมไปเข้าไปในเครื่องยนต์นะครับ เข้าไปปกป้องแล้วก็เพิ่มอัตราเร่งนะครับ เดี๋ยวลองมาเทสกันนะครับ ผมไปรันมาแล้วประมาณสามกิโลนะครับ จาก เจ็ดสองนะครับ เป็นเจ็ดห้าก็ประมาณสามกิโลคราวนี้น้ำมันน่าที่เติมไปน่าจะผสมกับตัวน้ำมันในรถนะครับ ไอหัวเชื้อน่าจะผสมกับน้ำมันในรถเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้น่าจะไหลเข้าเครื่องแล้ว เดี๋ยวเรามาลองวิ่งกันเลยนะครับ โอเคครับ ในความรู้สึกผมนะ หลังจากไปวิ่งให้น้ำมันมันผสมกันแล้วก็ลงไปในเครื่องนะครับ ก็คือความรู้สึกผม คือเนี่ยไม่ได้อวยนะครับ คือรถเราเราก็ชินมือของเราแล้วใช่ไหม เวลาบิดการเร่งอะไรอย่างนี้ ก็พอผมเติมไอ้ตัวนี้เข้าไปนะครับ ผมรู้สึกว่าการบิดอะไม่จำเป็นต้องบิดหนักนะครับ แต่รอบก็มาแล้วนะครับ หลังจากเติมไอ้ตัวนี้เข้าไป ผมก็ไม่รู้ว่ามันได้มีไอ้ตัวออกเทนอะไรผสมมาในตัวหัวเชื้อหรือเปล่านะครับ แต่รู้สึกว่าบิดไม่ได้ลงน้ำหนักมากนะครับ แต่รู้สึกว่ารอบ เครื่องมาเร็วขึ้นนะครับ ในความรู้สึกผมนะ มันรู้สึกว่าตัวรอบเครื่องอะครับ มันจะมาเร็วขึ้นนะครับ จริงๆผมก็ไม่ได้อยากจะพูดอะไรประมาณนี้หรอกครับ อยากให้คนลองไปซื้อเติมเองมากกว่านะครับ แต่ผมรับรองว่าไม่ทำให้เครื่องพังแน่นอนนะครับ มันประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตรนะครับ ถ้าเติม สิบเจ็ด มิลลิลิตร ก็น่าจะใช้ประมาณใช้ได้ประมาณสัก หกถึงเจ็ด รอบมั้งนะครับ ก็ต่อน้ำมัน เจ็ดจุดหนึ่ง เจ็ดจุดหนึ่ง ลิตรของ เอ็น แม็กซ์ นะครับ ถ้าเป็นรุ่นอื่นก็เอาไปหาลดหลั่งกันไปนะครับ คลิปนี้ขอจบแค่นี้แล้วกันนะครับ หวังว่าทุกคน จะลองซื้อมาใช้แล้วก็ มาบอกกันด้วยนะครับ ว่าหลังจากลองเติมมาแล้วความรู้สึกในการบิด อัตราเร่งอะไรต่างๆ มันแตกต่างจากเดิมหรือเปล่านะครับ ผมไม่ได้ มโนนะครับ เพราะว่ารถของเราเนี่ยเราก็ชินมือของเราเองแล้วใช่ไหม แต่พอลองเติมเข้าไปมันมาจริงๆนะครับ ก็อยากให้ทุกคนไปลองซื้อมาใช้กันเองนะครับ ไม่ทำให้เครื่องพังหรอกครับ เพราะว่าระดับนี้แล้วของบางจากนะครับ ก็คงไม่ได้เอาของกากๆมาให้เรานะครับ ก็ หวังให้ทุกคนไปลองใช้กันดูนะครับ แล้วได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมหาซื้อมาใช้นะครับ ตัว เอ่อ furio G Ultra นะครับ